ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับ ครับกลับมาในสู่เล่าขานตำนานคิวครับกับคุณศักดารัตน์สุบรรณนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของชิงแชมป์ประเทศไทยในตำนานและเดี๋ยวคุณศักดาจะฟันธงด้วยว่าปีนี้ใครจะเป็นแชมป์
อ่ะนะครับ
ในช่วงนี้ครับเล่าขานตำนานคิวครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย เอาละครับมาแล้วช่วงนี้แล้วก็อยู่ในสายกับเราแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับสวัสดีครับคุณศักดาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณจุ้ยคุณดี
ครับผม
ครับผมมาก็สัปดาห์นี้คงจะพูดคุยเรื่องของความเป็นมาของ
ครับ
สนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ใน
ครับ
สัปดาห์นี้เราจะมีการแข่งขันที่โคราชแต่ว่าอยากให้ทางพี่ดาเล่าถึงชิงแชมป์ประเทศไทยในยุคสมัยของอาจารย์วิเชียรแสงทองสมัยอาจารย์ตาอาจารย์เง็ก
ใช่ ครับอ่า
รวมถึงทางพี่รักเป็นยังไงในยุคสมัยนั้นนะครับ
ครับ
คือเรื่องของไอ้สนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ย มันไม่มีตำนานและไม่มีใคร ได้ชัดเจนนะว่ามันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ครับ
เอาเอาเพียงว่าเริ่มประมาณสักปีสองพันร้อย คิวทองเคยบันทึกไว้ว่าประเทศไทยคนแรกก็คือวันลบอิสลางกูลณอยุธยา
อ่า ครับ
นะหรือว่า วันลบกทมเพราะว่าสถานที่เขาสถิตอยู่แถวเสาชิงช้า
ครับ
ครับ
วันลบเสาชิงช้า
อืม ครับ
เออนั่นปีสองพันห้าร้อยต่อมามันก็เงียบหายไปเลยนะจนกระทั่ง ถึงปีสองพันห้าร้อยสามก็มีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่ซอยรางน้ำ เป็นสมาคมชาวปากใต้
ครับ
คู่ชิงก็เป็นเซียนตา ตากับเซียนตึก
อืมครับ
อืม
คือตาตัน รถตันยุติธรรม
ครับ
ครับ
กับมงคลกั้นฝากลางกับเซียนตึกโคราชก็
อ่าครับ
ครับ
ผลปรากฏว่าคราวนั้นรู้สึกเซียนตึกจะ ได้แชมป์ประเทศไทยจากปีหนึ่งสามก็หายเงียบไปเลย จนกระทั่งถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็มีคนอังกฤษ แต่อยู่ในประเทศไทยนะชื่อคุณมอริสเคอร์
ครับ
ก็มาฟื้นฟูไอ้สนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยจัดขึ้นที่ ราชตินามัยสมาคม นะตอนเป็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 นที่โล่งอ่ะแล้วเขาก็เอาเต็นท์มากางแล้วก็เอาแอร์มาใส่ในเต็นท์เนี่ยเรียกว่าเล่นกันอยู่ในกลางแจ้งแล้วก็เต็นท์มามามาคุมไว้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีแอร์มีอะไรนะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็ชิงแชมป์ประเทศไทยตั้งแต่ปีสองห้าก็ปรากฏว่าวิเชียรแสงทองก็ได้แชมป์เรื่อยมา
อืม
ชนะธงชัยแซ่ลิ้มชนะตา ตามยุติธรรมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
จนจนกระทั่งก็มีบันทึกไว้อะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็มีต่อมาเรื่อยนะ
ครับ
วิวิเชียรนั่นก็ เอ่อเอ่อน่าจะถูกลบแชมป์ไปแล้วมั้งเพราะว่าตอนหลังก็มีลมสุรินทร์ขึ้นมาเป็นแชมป์ประเทศไทยก็หลายครั้ง
ครับมีพี่ดอนอุดรไข่มุก
ครับ
เอ่ออุดรดอนดอนเมืองชนก็หลายครั้งนะ
ครับดอนเมืองชนครับ
แล้วก็ในปีที่จะถึงเนี่ยคือตอนเนี้ยกำลังจะ มีการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทย ที่
โคราช
อ่าที่ที่นครราชสีมาวันที่ วันที่สิบหกถึงยี่สิบสอง
ครับ
ครับ
นะสิบหกถึงยี่สิบสองเนี่ยก็คือไอรายการสุดท้ายเนี่ยเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ แสงโสมไทยแลนด์แรงกิ้ง
ครับ
ซึ่งมีเจ็ดรายการตลอดทั้งปีนะแล้วก็รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วก็มีความหมายมากเพราะว่าคนที่ชนะรายการเนี่ยคือแชมป์ประเทศไทย
อืม ครับ อืมครับ
อืม
แต่ว่าคนที่แข่งขันมาตลอดทั้งเจ็ดรายการเนี่ย เขาเอาคะแนนมารวมกัน รวมกันทั้งหมดแล้วใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นแหละคือ แชมป์อ่าแชมป์แชมป์
เออเบอร์หนึ่ง
มือวางอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
แชมป์ อ่าเป็นแชมป์แชมป์เป็นมือวางอันดับหนึ่งประเทศไทย
แชมป์ประจำฤดูกาล
ครับนะครับ
เป็นมือหนึ่งเรียกว่ามือหนึ่งประเทศไทยดีกว่า
มือหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะมือหนึ่งประเทศไทยเหมือนของโลกเขาเนี่ย
อืม
มีมือหนึ่งโลกกับแชมป์โลกเขาต่างกัน
แชมป์โลก ครับ
เพราะว่าแชมป์โลกก็ใครแข่งครั้งเดียวก็ได้
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้เก็บคะแนนสะสมเนี่ยมันต้องสะสมคะแนนมาต่อเนื่องจนกระทั่ง
ครับ
ได้คะแนนสุดยอดแล้วถึงเป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งครั้งเนี่ยก็อีกอะครั้งนี้ เราไม่มีตัวดีๆไม่มีเด็กใหม่ๆเข้าไปแข่งขันหลายคน เพราะไปเล่นกันอังกฤษหมด
อืม
ครับ
เหลือแต่พวกปลาลาปลาเจ้าเนี่ย มีธงชัยแซ่หรืออย่างเงี้ยแม่
<laughs>
<laughs> คือเล่นเก่ามาจนกระทั่งมันมันเก่ามากแล้วก็คิดว่า
ครับ
คิดว่าก็คงจะมีปัญหาซึ่งสมาคมก็เลย มีแผนคิดว่าต่อไปเนี่ย ใครเป็นแชมป์ประเทศไทยตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
จะไม่ให้สิทธิ์ไปเล่น อาชีพไม่ไม่ใช่จะไม่ให้สิทธิ์ไปเล่นชิงแชมป์เอเชียหรือชิงแชมป์โลก
ครับ อืม
อืม
คือจะต้องอยู่ในดุลพินิจของกรรมการก่อนว่าพอต่อไปเนี่ยจะยกเลิกระเบียบนี้แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
คนที่ได้แชมป์ประเทศไทยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องส่งไป แข่งเอเชียหรือชิงแชมป์โลก
ครับ
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมขึ้นอยู่กับ
อืม
การสร้างของสมาคม
ครับ
อืม
คือเราอยากได้เด็กใหม่ๆเนี่ยไปแข่งขันแต่ไอเด็กใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ผ่านมาถึงรอบชิงสักที
ครับ
ได้ก็ได้พวกมวยเก่าๆพวกพวกมือเก่าๆเข้ามาเนี่ยเราส่งไปเราก็เสียงบประมาณเพราะว่าไอคนที่ได้แชมป์เอเชียหรือแชมป์โลกนั้นเขาจะได้สิทธิ์ไปเล่นอาชีพ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ว่าถ้าเราส่งพวก แก่ๆไปเนี่ย มันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมา เนื่องจากพวกนี้เคยไปเล่นแล้ว
ครับ
อยู่กันคนละหลายปี บางคนอยู่สิบปีเงี้ยอย่าง
อืม
บิ๊กสระบุรีอยู่สิบกว่าปี
อืม ครับ
ก็ไม่เห็นผลอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดบิ๊กสระบุรีไม่ได้แชมป์ประเทศไทยปีนี้เนี่ย สมาคมก็คงไม่ส่ง
ครับ
อืมครับ
ไม่ส่งไปแข่งเอเชียหรือชิงแชมป์โลก
ครับพี่พี่
เพราะว่ามันมันมันหมดไฟไปแล้วอ่ะเราต้องการสร้างเด็กใหม่ขึ้นมา
ครับผม
พี่ดาครับหรือว่าเราเราไม่เอาแชมป์ประเทศไทยแต่ว่าเราจะเจาะจงไปที่แรงกิ้งหรือเปล่าคนที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สิทธิ์ก่อนไหม
คือเขาจะพิจารณาอย่างนี้
ครับ
แนวของสมาคมหารือแล้วว่า เจตนาสมาคมต่อไปเนี่ยมีความต้องการที่จะสร้างเด็กใหม่เนี่ยสร้างมือใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาแทนพวกมือเก่าๆ
ครับ
ครับ
ไอ้มือเก่าๆเนี่ยจะเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงช่วงแข่งซี
อืม
อืม
เกม ช่วงแข่ง ยกทีมก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
แต่ว่าประเภทเดี่ยวที่ไปแข่งบุคคลเนี่ยเราจะเลือกเด็กใหม่ไป
อืม
อืม
เพราะมือเก่ามัน มันมันมันผ่านไปแล้วอ่ะเขาผ่านในการเล่นอาชีพไปแล้ว
ครับผม
และและสมาคมมีจุดมุ่งหมายก็คือส่งไปสมัครเล่นกับชิงแชมป์โลกเนี่ย
อืม
เพื่อต้องการสิทธิ์ไปเล่นอาชีพ
อืมครับ
แต่ถ้าเราได้มือเก่าไปเล่นอาชีพมันก็ไม่ตรงเป้าของสมาคม
ครับ
มันก็ไม่มีผลอีก
อืม
เพราะมือเก่ามันไม่มีไฟอยากจะเล่นอยากจะเล่นอาชีพแล้วส่งไปนี่เดี๋ยวก็ มีปัญหา
ครับ
อย่างอย่างเช่นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
อืม
ก่อนนครปฐมเนี่ยสมาคมก็ยกเลิกแล้วไม่ส่งไปเล่นอาชีพที่อังกฤษแล้ว
อืม ครับ
เนี่ยเขาจะต้องเดินทางไป สิ้นเดือนเนี่ย สิ้นเดือนกันยาเนี่ยแต่ว่าสมาคมเห็นว่าไปแข่ง ตั้งแต่ฤดูกาลต้นฤดูกาลมาเนี่ยไม่เคย ตกรอบแรกตลอด
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่ายกเลิกไม่ส่งกรไป
ครับ
ครับ
นะ
อืม
เออ
ครับ
ก็ก็ก็ไม่ส่งกรไปแข่งขันแล้ว
อ่าครับ
ครับผม อ่านะฮะวันนี้ขอบคุณคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพูดถึงแชมป์ประเทศไทยคนใหม่กัน
เอาเอาเอาพูด หลายๆตอนเลยได้ไหมเนี่ย เออ
นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปเจอที่โคราชครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เออจากโคราชแล้วไม่อยู่นะเพราะต้องไปไอร์แลนด์เอา
ครับ
ครับ
เอาเอานักสนุกเกอร์หญิงไปชิงแชมป์โลกที่ไอร์แลนด์
อ๋อ ครับ ดีครับ
ครับเลยครับ
เขาแข่งทั้งสิบทั้งสิบห้าแดงหกแดง
ได้ครับผมมาแล้วฮะวันนี้
ครับผมครับ
โอเคนะกราบกราบ
ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โคราชกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีภารกิจนำคณะไป
อะไรเนี่ย ใช่ครับ
นะฮะไป
ก็คือนี่แหละ
ไอแลนด์
อมรรัตน์นี่แหละ
อ๋อน้องแอมคนน้องแอม
น้องแอม เนี่ยน้องแอมต้องไปแข่งหกแดงแชมป์โลกผู้หญิงนะครับ
ครับผม ครับผมมาแล้วฮะเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาแล้วครับสำหรับเทคนิคที่ง่ายนิดเดียวครับกับอาจารย์ต่ายพิจิตรสักครู่ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย